แค่นี้ค่ะ
น้ำตาของนางวงเดือนคงอุดมภริยานายชัชวาลคงอุดมแสดงถึงความเสียใจอย่างสุดกลั้นเมื่อถูกถามถึงสามีที่ถูกคณะกรรมการการเลือกตั้งแขวนชื่อไว้เนื่องจากถูกร้องเรียนว่าทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง นางวงเดือนยืนยันว่านายชัชวาลช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดเขาให้เวลากับสังคมมากกว่าครอบครัวและตั้งความหวังว่าในบั้นปลายชีวิตจะอุทิศตัวเพื่อช่วยเหลือคนยากคนจนส่วนน้องเอิงลูกสาวคนสุดท้องก็ขอให้ประชาชนมั่นใจในตัวบิดาของเธอ
บั้นปลายชีวิตพี่จะทำอะไรเขาบอกเขาก็จะทำเพื่อสังคมซึ่งถามมาเร็วๆเนี่ย พี่แก่ตัวลงไปแล้วพี่จะคิดทำอะไรเนี่ย เขาบอกเขาก็จะช่วยสังคมต่อไปจนกว่าเขาจะ ไม่ไม่ไม่อยู่ เขาบอกอย่างนี้ค่ะแต่จิตใจเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆ
เสียใจนะคะ แต่ว่า ก็เดี๋ยวยังไงก็คงต้องรอให้เขาพิสูจน์ดูอีกทีนึงว่า ทำไมถึงไม่ได้เนี่ย ก็คงคงไม่ขอบอกอะว่าทำไมหรืออะไรแต่ว่า ใครเข้าใจก็ขอให้เขาก็ขอบคุณนะคะ
นายชัชวาลผู้สมัครวุฒิสมาชิกกรุงเทพมหานครหมายเลขหนึ่งหกสองเรียกร้องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งแจ้งเหตุผลในการแขวนชื่อเขาให้ชัดเจนและบอกว่ามีขบวนการที่จ้องทำลายชื่อเสียงตั้งแต่ช่วงก่อนเลือกตั้งโดยทำทีไปขอบัตรประชาชนจากชาวบ้านแล้วกลับนำมาคืนโดยบอกว่านายชัชวาลเปลี่ยนใจไม่ซื้อเสียงทำให้ชาวบ้านหลายส่วนโกรธเคืองและไม่ลงคะแนนให้
ถึงจะคราวหลังจะประกาศว่าผมเข้าไปได้ผมก็เสียแล้วคนก็มอง ไปดูเถอะผมซื้อตรงไหน ผมสะอาดที่สุดเลยผมสะอาดกว่าคนที่ได้ได้เข้าไปอีกซื้อตรงไหนใครก็รู้กันผมไม่ใช่ไม่ไม่รู้นะฮะ แต่ผมไม่เคยไปผมผู้ชายผมไม่ทำใครแค่นั้นนะ นะฮะอย่างเนี้ย ตามหน่วยเลือกตั้งอ่านบัตรเสียอย่างเดียวผมก็ผมก็คะแนนหดไปเยอะแล้วลงไม่เชื่อลองเอาเปิดดูกันใหม่ก็ได้นะ
นายชัชวาลยังได้นำหลักฐานการถูกโกงคะแนนมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าในหน่วยเลือกตั้งที่หนึ่งเขตบางซื่อกรรมการในหน่วยจะนับบัตรที่กากบาทให้หมายเลขหนึ่งหกสองเป็นบัตรเสียเมื่อตรวจสอบก็พบว่านับผิดไปเกือบสามสิบใบซึ่งควรจะมีการนับคะแนนใหม่ทุกหน่วยเพื่อพิสูจน์ความจริง นายชัชวาลคงอุดมเป็นหนึ่งในสามว่าที่วุฒิสมาชิกของกรุงเทพมหานครที่ถูกคณะกรรมการการเลือกตั้งแขวนชื่อไว้ เนื่องจากมีคำร้องเกี่ยวกับการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งส่วนอีกสองคนคือนายวิเชียรเตชะไพบูลย์และพลตำรวจโททวีทิพยรัตน์สุภัทราลือชาข่าวไอทีวีรายงาน
ห้าเปอร์เซ็นต์ สอง ซอสหอยนางรม สาม ซอสถั่ว